ป้าๆหลายท่านที่อยากจะทำไข่ม้วนตามนะคะ เออ ซื้อกระทงกระทะซื้ออะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็ลงมือทำเรียบร้อย แล้วก็ส่งการบ้านมาทางเพจ ข้อความเพจดิฉัน
อ่า
ดรเกตกมายทำการตรวจการบ้านแล้วนะคะ เออคุณป้าใช้ไฟแรงเกินไปนะคะ คุณป้าๆทั้งหลายค่ะ ป้าต้องใช้ไฟอ่อนๆ
ขา
ใจเย็นๆนะคะ คุณป้า เทคนิคที่จะทำให้ไข่ม้วนเนี่ย หรือไข่ที่พวกท่านเรียกว่าอะไรไข่จงไข่เจียวหรือไข่หวานแล้วแต่พวกท่านจะเรียกนะคะ นุ่มเนี่ยขั้นตอนการปรุงของป้าป้าเนี่ยอย่าลืมใส่น้ำไปด้วยนะคะ
คือ
ใส่น้ำไปด้วยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่มายองเนสไปด้วยประมาณแปดกรัมแปดกรัมนะคะ กรัมน้ำหนักกรัมไม่ใช่แปดกรัมมือ แล้วก็เทคนิคสุดท้ายก็คือนี่ค่ะฉันม้วนไข่โดยที่ไข่ยังแบบว่าเป็นแฉะๆอยู่อ่ะเออไม่ใช่รอให้แบบว่าไข่มันสุกแล้วเราถึงจะม้วนอันนั้นแบบว่ามันจะออกมาเป็นไข่กระด้างนะทุกคนแหมป้าแต่ละคนที่ส่งการบ้านฉันทำการตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะมึงไข่แข็งค่ะ
เนี่ย
ฉันรู้เลยว่ามันกระด้างนะคะ คือมองก็รู้เลยว่าเป็นไข่กระด้างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะคะป้าป้ารบกวนหรี่แก๊สให้เป็นไฟเบาที่สุดนะคะ
นอน
เออ แล้วก็ใจเย็นๆค่อยๆทำไปนะคะเนี่ยตามทำตามที่ฉันทำแบบนี้เลย ก็นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้ไข่ม้วนของพวกท่านเนี่ยออกมาสวยงามนะคะ นี่พวกเธอเชื่อไหม สถานที่ที่ฉันไม่อยากไปที่สุดคืออะไร โรงพยาบาลค่ะคุณพี่ยกเว้นว่าถ้าบักอร่อยเนี่ยมีอาชีพเป็นหมอดิฉันก็อยากจะไปโรงพยาบาลอยู่นะคะ
ยก
คือเมื่อวานดิฉันก็ไปโรงพยาบาลอ่ะทุกคน ฉันก็ไปตรวจสุขภาพอะไรปกติปกตินี่แหละ ก็เจอหมอสวดไปเลยหนึ่งบทเบาๆนะคะ บอกว่าช่วงนี้ดิฉันคอเลสเตอรอลสูงนะคะ เจาะลงเจาะเลือดอะไรเรียบร้อยนะคะ มึงกูเสี่ยงมาก เพราะว่าฉันเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ เป็นอะไรเบาวงเบาหวานอะไรพวกเนี้ย ฉันก็กะว่าฉันจะลดแล้วแหละพวกน้ำตรงน้ำตาลอาหารมันทอดอะไรเงี้ย แต่ก็นิดนึงได้ปะเอ้ยมันก็คงจะนิดนึงเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากอยู่แบบมีความสุขแล้วก็มีชีวิตอยู่ยืนยาวเนี่ยแบบสุขภาพดีเราก็ควรจะระวังอ่ะ เราที่หมายความว่ากูนี่ค่ะ <laughs> กูควรจะระวังค่ะ ตกมาปีนี้โดนหมอสวดยับเลยนะคะ โอ้โห เข้าเลขสามอาการร่างกายฉันมันก็เริ่มแปลกๆไปทุกคนอาจจะเริ่มแก่แล้วมั้งนั่นแหละค่ะ หมอบอกว่าลดของมันของทอดลงบ้างก็ดีคุณเพ่ขนมวงขนมหวานขนมเค้กอะไรเงี้ยลดลงบ้างค่ะ คุณหมอจะพยายามทำให้มันได้ค่ะคุณเพ่ฉันก็อยากจะบอกคุณหมออยู่นะคะว่าฉันไม่อยากโทษตัวเองเลยนะ เพราะว่าฉันอยากจะโยนความผิดให้คุณสามีนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลางอนกันทุกครั้งเนี่ยบักอร่อยก็จะชอบซื้ออะไรมาให้ฉันคะนู่นเลยค่ะ ของฉันอร่อยเนี่ยของที่ฉันโปรดปรานไก่ทงไก่ทอดโดนงโดนัทนะคะ
การ
ขนมคงขนมเค้กนี่ก็คือซื้อมางอฉันฉ่ำเลยค่ะ แต่ละวี่แต่ละเวนนะคะ มันก็จะไม่คอเลสเตอรอลสูงได้ยังไงล่ะเนาะดูการใช้ชีวิตฉันสิ นับจากนี้ไปก็คงจะต้องระวังให้มากขึ้นแล้วค่ะ หมอบอกควรเรียนรู้ไว้บ้างนะคะ อะไรนะ Mediterranean food อะไรสักอย่างนั้นอ่ะ ก็คือแบบว่าทานให้มันใกล้เคียงธรรมชาติที่สุด แฮมเฮิมอะไรเอ่ยไส้กงไส้กรอกลดลงบ้างนะว่าซ่านแม่แล้วแฮมเนี่ยโอ้โหฉันกินทุกอาทิตย์เลย คือฉันชอบซื้อเมลอนกับแฮมเนี่ยมาทำคู่กันแล้วก็กินกับไวน์อย่างเงี้ยทุกคนโอ้มันโอ้โหมันสวรรค์ของฉันนี่แหละค่ะสวรรค์บนดินนะคะ แต่ว่าเราอาจจะได้ลงนรกตอนเราป่วยไงทุกคนแล้วหมอก็คือแบบหมอพูดให้แบบว่าพูดยกตัวอย่างมาให้ฉันกลัวความตายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็จะเกริ่นๆไว้ก่อนเลยว่าช่องนี้อาจจะมีอาหารคลีนแทรกๆมาบ้างนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ
คะ
ดิฉันจะโดนหมอสวดอีกนะคะ ทุกคนค่ะโอ้ยาวไล่ยาวเลยหมอเนี่ยหมอญี่ปุ่นก็คือเขาใส่ใจนะคะคุณพี่หมอญี่ปุ่นคือพูดเพราะมากนะคะ
หมอ
แล้วก็สวดยาวด้วยนะคะโอ้โหยกตัวยงตัวอย่างให้ฉันแบบอืมค่ะ คุณพี่ร่างกายสำคัญที่สุดคลิปต่อไปฉันจะทำขนมหวานเนี่ยฉันจะกล้าลงคลิปไหมเนี่ย
แต่